ตัดสั้นจะดีกว่านะครับ ตัดสั้น ตัดสั้นครับ ตัดสั้นจะออกหน่อออกเยอะกว่าครับ อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ จะได้หกต้นครับ อันนี้ มาดูวิธีปลูกตะไคร้ง่ายๆนะครับ อันดับแรกเราก็นำหัวตะไคร้มาแบบนี้นะครับ เราจะทดลองปลูกให้ดูสี่หัวนะครับ มาดูวิธีการปลูกครับ วิธีไหนจะออกงอกติดง่ายกว่ากันครับ แล้วก็หาของพันธุ์ตะไคร้นะครับ ดึงออกหน่อยนึงครับ ครับ แล้วก็ตัดออกครับ ดึงรากออก วิธีแรกเราจะปลูกแบบยาวนะครับ นี่ครับ ปลูกแบบยาวครับ 1 คืบมือครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ประมาณ 1 คืบมือ ประมาณนี้ครับ เหลือสองหัวนะครับ วิธีที่สอง เราจะปลูกแบบสั้นครับ นี่ครับ ปลูกแบบสั้นแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ สองสามข้อมือครับ แบบนี้ประมาณสองสามข้อมือครับ เราจะใช้สองหัวครับ อย่างละสองหัวนะครับ เราก็จะได้พันธุ์แบบนี้ครับ รากนิดหน่อยครับ หรือไม่มีรากก็ได้นะครับ เพิ่งเอามาสดๆครับ แล้วมาดูขั้นตอนวิธีปลูกกันเลยครับ ก็ปลูกธรรมดานี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูกไอ้แบบนี้ก่อนนะครับ แบบสามข้อ แบบสั้นก่อนนะครับ แบบสั้นก่อน นี่ครับ เราเตรียมดินไว้แล้วนะครับ เห็นไหม เตรียมดินที่สวนเราแล้ว เราก็ปลูกเลยครับ ปลูกแบบนี้ครับ เหลือไว้สักหนึ่งข้อมือนะครับ เดี๋ยวปลูกใกล้ๆกันนี่แหละครับ นี่ครับ อีกนิดนึงครับ นี่เราก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวต้นต่อไปเราจะปลูกแบบยาวนะครับ ข้างๆกันเลย นี่ครับ เราปลูกข้างๆกันเลยครับ แล้วก็จะมาดูวิธี มาดูการแตกต่างกันจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ คู่กันเลยนะครับ นี่แหละครับ เราก็เสร็จแล้วครับ เราก็ได้แล้ว เรามาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูว่าแบบไหน แบบสั้นหรือแบบยาวจะติดกว่ากัน จะออกดีกว่ากันนะครับ จะแตกงอก จะขยายพันธุ์ดีกว่ากันนะครับ ครับผม สวัสดีครับ 7 วันผ่านไปครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ 1 อาทิตย์ครับ แตกยอด แตกแขนง แตกกอแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ ตัดแบบนี้เท่าที่ดูมา ตัดสั้นจะดีกว่านะครับ ตัดสั้น ตัดสั้นครับ ตัดสั้นจะออกหน่อออกเยอะกว่าครับ อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ จะได้หกต้นครับ อันนี้ก็จะได้เท่าที่มียอดเลยครับ อันนี้ไม่มีแตกครับ อย่างสามหน่อก็ได้สามหน่อครับ สามต้นครับ โอเคครับผม สรุปตัดสั้นดีกว่าครับ จะแตกกอ แตกต้นขยายพันธุ์เร็วกว่าครับ สวัสดีครับผม